สามสิบห้ารับอยู่ครับ
น้องน้ำพรพิมลสวัสดีจ้า สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเฮียงอายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวดแหน เงียนบังองค์หน้าคู่องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจ ใส่บังไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ พังหา
สวดสวดจักบาทนะครับ
เจ้าพี่น้องเจ้า หอดบุญเดือนหกยามฝนตกหำพื้นน้องได้ยืนสะอื่นจนใจจืดหนาวข้างแท่นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อแต่ละลอลอลอเดี๋ยวบางคนห้องเสียงจวดจูดบังไฟแสนน้องได้ยินคอแงนและมองแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้ามันเสือบ่ได้สั่นผู้ชายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหามาบอกสัญญาให้เฮาคืนนะ ขอบคุณค่ะ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลุมบุมบัมคนวิ่งสนั่นเสียงดังต่ำอีมาลุมบุมบัมคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยอยากจะสาดคือจะไอจะใส่ตั้มใจเจ็บคักไหลทรทักคักไหลพี่ใส่ลืมน้องเรื่องของน้องน้องคำบอกของคนพ่อกระเทินอยากบอกให้นางสาว ห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไฟ อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมแต่ละลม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 ตีฝ่าดังมาทมโยแต่ละลอยลอยไปตกว่านใจเฮียให้หนุ่ม ตั้งหลายเที่ยวเที่ยวจมลงคารม บ่สนคำจา โอฮาโอฮาโอฮาโอ สาวยโสยืนโฮยืนโฮ เห็นพี่น้องเสิร์กลับก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีหมองมวน ตกทวนทวนได้ใจเอีย
ขอบคุณครับ
ห่างห่างเลยอยู่กลางสวนแทน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหากเฮามันหวนใจเหงาหากเฮามันหวนที่สายน้ำทวนไหลเลื่อนไหลลองไหลยาวๆลงสีทองนองทองนองและทองนอกทองนองจะลงห้องแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งหนอผูกใส่ทอฟังไฟแสนจวนให้ไปอยู่วันใจของอายจับหัวใจชายให้มันซ้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้น้องน้ำครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณความหักความเพียง สดสวดจากบาทนะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณครับน้องน้ำพรพิมล
ขอบคุณค่ะ
อีหลาอยู่บ้านไหนบอกเพื่อนในบ้านเกิด
จ้า หนูอยู่บ้านท่านตำบลหนองเล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า
ครับเด็กหน่อยโกสมพิสัย ยายเอามาฝากนะครับเพราะวีจะได้ตัดสินใจรับด้วยแววตาด้วยความพูดนะครับอายุสิบเอ็ดปีย้ายไปโรงเรียนขมวงเลยเด้ขับเปิ้นมอบให้เรียบร้อยนะครับไปโรงเรียนขมวงและก็สิมาล่ำกับปูตลอด นะครับขันไก่อียังบ่ได้ไป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอเลี้ยงเชียร์เลี้ยงใจจากพี่น้องพี่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ปูต้องถามอีหล่าว่า ศิลปินมันต้องมี ศิลปินอยู่ในดวงใจหรือว่าไอดอลของเราอีหล่ามักผู้ใดเอาบ่ได้เป็นไอดอล
มักพี่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจ้า
เอาเป็นหนังจะมักเอ้ยอุ้งหญิง หลายแถนักร้อง
เอื่อยเก่งจ้า
เอ้ยเก่งเก่งเก่งซื่อๆตีหลางจังได
ลองเพลงม่วนนำจ้า
ร้องเพลงมวนน้ำอ๋อขับเลยมักเอ่ยอุ้งอิง อยากเป็นคือเอ่ยอุ้งอิง
จ้า
พยายามอดทนเอ่ยอุ้งอิงอดทนเด้ อดทนทุกสิ่งทุกอย่าง โดนกระแสต่างๆเอ่ยอุ้งอิงก็ยิ้มสู่ บางครั้งก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ไม่ยิ้มสู่คือเก่าอันนั้นต้องอดทนอีหลาก็ต้องอดทนถ้าเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรถ้าแฟนเพลงบอกอย่างมาอีหลาก็ต้องอดทนคือเอ่ยอุ้งอิงอดได้ปะ โอเคสดๆจากบาทนะครับ
ได้ ขอบคุณค่ะ